โอ้ยเหี้ยปะโถเอ้ยตกใจนึกว่ากระสุน Moon Lord เอาเสมือนไม่ใช่ Void Monolith ประมาณว่าดูดซับพลังงานจาก The Void มาใช้อย่างเงี้ยจะทำภาคสองไหมเนี่ยโอ้โห เร็วโคตรทำยังไงให้ชินวะเนี่ยให้ตายเหอะเอาละครับสวัสดีผู้ชมนะครับกลับมาตอนกับ Terraria Master Mode part สุดท้ายใช่ part สุดท้ายจำชื่อ part ไม่ได้ดูใต้คลิปแล้วกันนะ เราเหลือภารกิจสุดท้ายนะฮะที่ยังไม่ได้สะสางจาก part ที่แล้วนะฮะนั่นก็คือการปราบบอส Moon Lord นั่นเองโอเค buff ขึ้นมาเลย arena ที่ใช้ก็ใช้รวมกันกับ Empress of Light นะฮะแต่แค่ต่อแพลตฟอร์มให้มันยาวขึ้นแค่นั้นเอง แล้วก็จะมี item ที่ drop จาก Empress of Light อีกชิ้นหนึ่งนะฮะที่ทำให้เราบินได้ไม่จำกัดจาก part ที่แล้วนะไปดูได้เหมือนเดิมฮะ buff ที่จะมีก็ดีหรือไม่มีก็ได้ Summoning Potion ตัดไปที่ arena แล้วกันฮะ อ่าเอ้ยเดี๋ยวนะเช็คก่อนอัดหรือยังโอเคอัดละมันชอบตัดไปเองด้วยเนี่ย ยังไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องความจำเครื่องนะฮะกำลังซื้อไดมาเพิ่ม มาลุยกันเลยดีกว่า หวังว่าจะไม่กระตุกระหว่างสู้นะไอตอนเล่นนะไม่เท่าไรหรอกตอนอัดนี่แหละ อ่า อ่าโอเค ลื่นอยู่ลื่นอยู่ใช้ได้ฮะ ขอให้เป็นอย่างนี้ไปตลอดนะ ถ้ามากระตุกตอนเลือดหรือต่ำกว่าครึ่งหลอดนี่คือโกรธอ่ะ ไม่ไหวนะอย่างนั้นฮะ อ่ะผมจะไม่พูดมากแล้วกันเดี๋ยวตอนตัดมันลำบาก เอาจะเฮ้ยเฮ้ยยายาอุ้ยมันมาแล้ว มันกระตุกอีกแล้ว โอ้ยเหี้ยปะโถเอ้ยตกใจนึกว่ากระสุน Moon Lord ไฟตัวเองนี่หว่าเอาเสมือนเลยโอ้ย มาเฟสสุดท้ายแล้ว เดินอ้อมไม่ได้แล้วฮะต้องหนีอย่างเดียวเอฟเฟกต์นี่ก็อลังการพอๆกับ damage เลยถอยห่างมากก็ไม่ได้เดี๋ยวโดน Warp Strike อ่าตายยังตาย ตายเออนั่นแหละ อู้ดีนะมันกระตุกแค่ช่วงเดียวอะ สวยงามอ่ะทีนี้ก็เก็บข้าวเก็บของให้เรียบร้อยฮะเอากลับไปไว้ที่บ้าน เฮ้ยอย่าพึ่งดีใจเย็นๆ เพิ่งอัดได้ไม่กี่นาทีเองเนี่ยเออ <laughs> โอเคถ้างั้นกลับบ้านเลยดีกว่า กลับไปเปิดถุงที่บ้านดีกว่า อุ้ย ชนซะเสียเลยกำลังมาเร็วๆเดินเองก็ได้วะฮึบจ้าถึงสักที มาวางของก่อนเลย เอาอ่าลูกแก้วก่อนแล้วกันเนาะเรียงตามลำดับของเวท อืม ขออนุญาตใครเนี่ยแล้วก็ลิลิกส์มูนลอด เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งวางอ่าอ้าวทำไมวางไม่ได้อะโอเคทีนี้ก็เปิดถุงอ่าเดี๋ยวนะ มันยังอัดอยู่หรือเปล่าเนี่ยโอเคยังอัดอยู่นะแล้วเปิดรัวๆนี่มันจะรอดไหมเนี่ยอ่ามาลองดู อันนี้อะไรเนี่ย Monolith Void ไม่ใช่ Void Monolith เหมือนเสาหรือแท่งอะไรสักอย่างประมาณว่าดูดซับพลังงานจาก The Void มาใช้อย่างเงี้ยอืมน่าสนใจ จะทำภาคสองไหมเนี่ยเอ๊ะหรือชิ้นนี้มันมานานแล้วนะผมก็จำไม่ได้แต่หน้าตามันไม่คุ้นเลยอะดิโอเคฮะกลับมาอีกรอบหนึ่งสรุปคือเมื่อกี้โดนตัดไปโหแล้วพวกรีวงรีวิวหายไปหมดเลยอะ อืมก็สวยดีนะจำลองดาวที่มูนลอดอยู่อย่างนี้เหรอ ก็ดีฮะก็ดีใช้ได้แต่ผมว่ามันอึมครึมไปหน่อยอะแค่บ้านเห็ดลำพังก็อึมครึมอยู่แล้วเปิดวอยเข้าไปอีกนี่โอ้โหไม่ต้องมองกันละ <laughs> เดี๋ยวจะเสียสายตาเอา และแล้วก็ถึงเวลาครับชุดเกราะแสนเอ้ยโอ้โหเร็วเกินยังไม่ชินเร็วจัดมันเร็วชนิดที่ว่าถ้าพุ่งออกนอกแบบได้คงทำไปแล้วอะโอเคปีก อืมคงไม่ต้องใช้แล้วมั้งผมมี starboard แล้วอะงั้นก็เอาเป็นชุดเกราะเลยแล้วกันเนาะอ่ะเออรู้แล้วนะจะจบแล้วเนี่ยค้างอยู่นั่นแหละ อ่าเอาเซตปืนก่อนแล้วกัน แต่ก็สงสารเหมือนกันนะใช้ทั้งเล่นทั้งตัดต่อในเครื่องเดียวเนี่ย แล้วสเปคนี่ไม่ได้สูงอะไรเลยนะ อ่าฮะอืมเอ้ยของเต็มว่ะเดี๋ยวนะต้องขายของก่อน คาถา summon เอ่อตัวนี้บวก mana cost ทางนั้นขายไปเลยแล้วก็เปลี่ยนชุดเกราะอ่าฮะ ไอ้พวกนี้ขายเลยแล้วกัน ไม่ได้ใช้ละ โอ้โอ้ยใจเย็นหน่อยใจเย็นอย่าพึ่ง โอเคโอเคขายไอ้พวกนี้ด้วยเอา Specter ออกแล้วไปใช้เนบิวล่าแทนดีกว่า อืมยังกิน mana เยอะเหมือนเดิมคงต้องใช้เซตเนบิวล่าอยู่ดีสินะ มาไม่เป็นไรยังไงก็ craft ทุกเซตอยู่ดี อ่าฮะหวังว่าบาร์จะพอนะถ้าไม่พอก็ไม่ craft ฮะนี่ part สุดท้ายแล้วหุยตกใจโอ้โหนี่ขนาดแค่กระโดดนะเนี่ยไม่ชินจริงฮะนะใช้ไปเรื่อยเดี๋ยวก็คุ้นเองแหละพวก accessory เฉพาะทางนี่เราเก็บไว้เลยแล้วกัน damage น่าจะสูงพอแล้วแหละถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาก็ได้ โอเค <laughs> กดจนติดเป็นนิสัยแล้วนะไม่ได้ไปสู้อะไรก็กดอยู่ดีไม่ได้ทำแล้วมันไม่โล่งใจฮะเนี่ยโอ้โหดูดูดิโอ้โห เร็วโคตรทำยังไงให้ชินวะเนี่ยให้ตายเหอะตีบวกซะหน่อยแล้วกันส่งท้ายหู unpleasant เยี่ยม ไม่นำเสนอแต่โคตร prefer เลยตัวเนี้ยโอเคเอา mark ไปข้างบนแล้วกันใส่ช่องหลักไปแล้วก็อ่ะ mark ไอ้ตัวนี้ด้วยเดี๋ยวเผลอกดทิ้งแล้วไม่รู้ตัวไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง ถ้าอย่างนั้นก็ถือโอกาสปิดซีรีส์นี้เลยแล้วกันนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยไว้เจอกันซีรีส์หน้า bye โทรศัพท์อาจจะฟังไม่ค่อยชัดนะฮะแต่คิดว่าน่าจะดีกว่าในคอมอืมอืมอืมเออตายสักทีถ้าจะลำบากขนาดนี้ปะโถเอ้ยแล้วมาปาโดนตัวเองมาขอแล้วนะจุดที่สามแล้วถ้าไม่ใช่นี่คือแบบไม่รู้จะว่าไงละ เออก็แค่นั้นแหละ สบายละทีเนี้ย โอ้โห deadly อุ้ยดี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 เฮ้ยดวงดีใช่ย่อยเหรอเนี่ย Plane of Confusing โอเคเอาแทนแหวนแล้วกันนะมันบอกว่ามีโอกาสที่จะสร้างภาพลวงตาชั่วคราวอุ้ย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 เฮ้ยจริงด้วยอ่ะดูดิ สวัสดีครับกลับมากันต่อกับ Terraria นะครับ part นี้เนี่ยเราจะปราบบอส skeleton เพื่อที่จะลงไปหา item ที่ใต้ปราสาทแล้วถ้าหากเวลายังเหลือเนี่ยเราจะแวะไปเยือนนรก อย่าเพิ่งหวังเอา item เลยฮะเอาตัวเองให้รอดก่อนนะตอนนี้ไม่รู้จะรีบไปไหนเนี่ยบอส hard mode ก็ยังไม่ได้ฆ่าสักตัวเลย เพิ่มแล้วก็นี่ฮะปืนนี่จะขายในตอนกลางคืนนะครับเพราะด้านล่างมันบอกว่าโดนแบนจากพื้นที่ส่วนใหญ่นะคือปืนผิดกฎหมายจะว่ากันก็ได้นะขาดอะไรก็ได้ครบแล้วเนี่ย ปะโถเอ้ยนี่มันสัตว์เลี้ยงจำสลับกันเฉยเลยของจริงอยู่ไหนเนี่ย อะ เอาอะไรวะเนี่ยติด ยังจะติดอีกอะไรแค่นั้นน่ะ โอเคสักประมาณตรงนี้ถึงไหม น่าจะถึงอ่าถึงพอดีคุยกับใครไปเออ <laughs> จะได้ไม่ต้องมาฟาร์มซ้ำโอ้โหแล้วจะหลบเก่งไปไหนเนี่ยเจ้า เออตายสักทีโอ้ ทีนี้ก็ประกอบเป็นรถราง ประกอบประกอบ เออ อะไรมาอยู่ดีลิ้นก็เด้งเฉยเลย อืม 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 เร็วได้ใจ เอ้ย mimic mimic โอ้ยหาตั้งนานไม่เจอทีไม่หาละโผดีเหลือเกิน อ่าไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยไปขายเอาเงินแล้วกันไอ้พวกค้างคาวนี่ก็เยอะจริงเว้ย เออ ของเต็มเดี๋ยวนะเราต้องเอาอันนี้ออก โอเคมา งั้นถ้ำบริเวณนี้ค่อนข้างอันตรายฮะ เราต้องเละอ้าวโอ้ถ้ายิ่งแรงขนาดนี้คงไม่ต้องทำ speed แล้วมั้งเนี่ย งั้นเปิดเพลงคลอไปแล้วกันฮะ อ่า เปิดถุงก่อนแล้วกันฮะ เปิด เอาอีกแล้วอ่ะ อีกเนี่ย เฮ้ย อู้หูเกือบตามมาเลยพี่เบิ้ม หลีกไปไอ้ปลาไหล สองใหญ่เขาจะคุยกัน เฮ้ยมันออกมาได้ปะน่ะ อย่าบอกนะออกมาไม่ได้อะดูดิ มันโดดชนกำแพงอ่ะ โคตรอนาถเลย <laughs> ลาครับ item ระดับครอบจักรวาลสักทีฮะ ฟาร์ม golem มาเพื่อการนี้แหละ มา Celestial Shield คือเราจะกลายเป็น werewolf เมื่อลงน้ำเราจะกลายเป็น merfolk เพิ่มพลังในการโจมตี เพิ่มความเร็วในการโจมตี บวกพลังป้องกัน เพิ่มอัตราการ regen เลือด blah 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 สรรพคุณนี่ดีกว่ายาสามัญประจำบ้าน